นี่ครับท่านผู้ชมดูความน่ากินครับโอ้สุดยอด <laughs> นี่ครับเส้นหมี่นุ่มๆนะครับไปเดี๋ยวไปกินกันเลยนะครับ สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับสวัสดี FC ทุกที่และทุกท่านนะครับทั้งในไทยและต่างประเทศครับ คนบนดอยก็กินอาหารแบบ หรูๆซีฟู้ดนะครับกุ้งหมึกแล้วก็หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์กันมาหลายคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมา กินอาหารขวัญใจประชาชนกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยครับเป็นมาม่าครับวันนี้ครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับ วันนี้คนบนดอยก็มีมาม่าราเมงรสเป็ดนะครับนี่ครับที่คนบนดอยเลือกรสนี้เพราะว่านี่ครับคนบนดอยเห็นรูปเป็ดตัวนี้ครับ แล้วก็ได้ไอเดียที่จะทำคลิปนี้เพราะว่า คนบนดอยมีเป็ดอยู่พอดีครับท่านผู้ชมนี่เป็นเป็ดอบน้ำผึ้งครับ นี่ครับเฮียเสี่ยหุยไปซื้อมาฝากครับ จากเยาวราชกันเลยทีเดียวครับ คนบนดอยก็จะมาต้มนะครับ ต้มมาม่าราเมงรสเป็ดนะครับนี่ซึ่งมันเหมือน ในซองไปเลยนะครับนี่มากินแซ่บๆล้ำๆกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยครับนี่ครับอยู่กับบรรยากาศที่แจ่มใสเลยนะครับวันนี้ <laughs> เห็นดอยตุงเต็มๆนะครับบ่มีเมฆหมอกครับท่านผู้ชมและนี่ครับ หน่วยอารักขาครับ <laughs> รปภชั้นเลิศครับเจ้าเปียกครับคอยนั่งเฝ้าถนนครับเอ้ยนั่งพอถนนครับถ้ามีใครเข้ามานี่เฮาเลยครับเนาะ ไหนวะไหนวะ ไปสิ โอ้ เหรอจุหมาเฮาย่อมได้นี่คนมาดอย <laughs> ต้มมาม่าดีกว่าครับ ดูวัตถุดิบของเราครับ นี่คนมาดอยก็จะต้มให้มันเหมือนหน้าซองนะเอาขยับนะครับ อ้าวนี่ซองมันก็ต้องมีเป็ดเนาะเป็ดอยู่นี่นะครับ นี่ก็เป็นเป็ด เป็ดอบน้ำผึ้งครับไอ้พวกเป็ดอบน้ำผึ้งลมควันอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นการถนอมอาหารของคนโบราณเนาะเนี่ยถ้าอบน้ำผึ้งอย่างนี้มาแล้วก็ เอาไปแจ่ฟิตแข็งนะครับอยู่ได้เมินนะครับนี่เดี๋ยวคนมาดอยจะใจแค่กึ่งเดียวพอนะครับ ที่เหลือแหมกึ่งเอาไว้ทำได้แหมเมนูครับนี่เป็ดชิ้นเดียวทำ 2-3 คลิปไปเลย <laughs> แล้วก็ ดูตามรูปนะครับมันก็ต้องมีนี่มีผักครับนี่ มันก็ต้องมีงาครับนี่ท่านผู้ชมดูมีงาครับเห็ดหอมครับนี่แช่น้ำแล้วนะครับเนาะ นี่มีพริกครับพริกนี่เอามาใส่น้ำส้มครับมา พูดถึงใส่เลยครับ ใส่น้ำส้มรอไว้เลยครับพริกน้ำส้มครับ นี่ต้นหอมซอยครับ ขิงดองซอยครับ นะครับ นี่ก็เห็ดหอมแช่น้ำครับนี่เดี๋ยวมา หั่นให้มันสวยๆครับ เหมือนบนหน้าซองนะครับเนาะ นี่ ปึ๊บครับ เปิดหั่นกี่แฉกฮะ <laughs> เดี๋ยวเนอะ แฮมแชกบอ โอเค ผมจะใกล้เคียงแล้วนะครับเนาะ <laughs> ครับทางด้านเป็ดก็เอามันนึ่งครับตอนแรกก็จะเนี้ยกึ่งเดียวครับเอาไปมานึ่งหมดครับมันเหลือน้อยแบบพอเนี้ยเมนูต่อไปละเอามานึ่งบนนี่ครับผักกาดฮ่องเต้ครับผักกาดตัวนี้เราก็จะไปห้องก้นมาม่าของเราครับก้นถ้วยนะครับครับน่ากินครับ สุดยอดครับปิดฝาไว้ก่อนครับ ครับเดี๋ยวมาแกะซองกันต่อนะครับ ครับมีเครื่องปรุงครับ แล้วก็เส้นเนี่ย ไอ้เส้นแบบเนี้ยครับมันใกล้เคียงครับรสชาติใกล้เคียงกับ บะหมี่สดนะครับ เนาะ ไปอีกสองซองเลยครับท่านผู้ชม ใส่เครื่องปรุงไว้เลยบอ ใส่เครื่องปรุงรอไว้เลยเนาะ ตอนนี้ครับเปลี่ยนแผนนี่ครับท่านผู้ชมผมว่าเอาน้ำนะครับ ใส่เครื่องปรุงต้มไปตัวน้ำเลยดีกว่าครับ นี่ หมูพักอย่างที่เปิ่นแถมมามันจะได้ ซุกด้วยนะครับแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นนะครับเปลี่ยนแผนครับ <laughs> เปิ่นว่า3 นาทีนะครับเนาะต้ม3 นาทีครับ เห็ดหอมก็ต้มไปด้วยเลยครับนี่จะได้ซึมซับน้ำซุปเข้าไปครับ ปึ๊บครับ นี่ครับกะเอาตามชอบนี่น่าจะได้แล้วนะครับ จิ้มพอก่อนนะครับ คนมาดอยพอชอบเส้นอืดลงไปนะครับ ลองดูก่อน ได้แล้วได้แล้วสุดยอด ปิดไฟก่อนนะครับ นี่ครับทางด้าน เป็ดนึ่งครับมาแล้วนะครับเดี๋ยวตัวนี้เอาเป็ดมาซอยกันครับออกก่อนนะครับ แล้วตัวนี้ คนบนดอยก็จะ มาใส่ในถ้วยนะครับ น้ำนี่ครับอย่าทิ้งนะครับนี่ น้ำความหอมของเป็ดครับท่านผู้ชม นี่เราใส่ไว้ด้านล่างครับ หอมไว้นะครับ โอ้โหร้อนครับ ร้อนครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ นะครับเรียงๆไปมั่วๆครับ มันอยู่ปืนเนาะจะมีไทยหันครับจะได้กินผักกันด้วยครับนี่ใส่ไปทั้งหมดครับความหอม ของเรา เทลงไป โอ้โห ดูครับท่านผู้ชม ตามซองเลยมันพักยังกับบัจเจพักลวกนะครับเนาะ พักเหมือนเป็นพักอย่างอี้มาเลยครับเอาวางให้มันเหมือนครับท่านผู้ชม วางไว้ข้างๆครับ โอ้โหหนาไปไหมเนี่ย จริงๆก็ต้องซอย เฉียงๆหน่อยนะครับ ครับ โอเคดูตามซองครับเห็ดหอมวางมุมนี้ ถ้าวางตามเขานะมันจะล้ำเนาะ <laughs> เกี่ยวกันก่อนนี่ เป็นวางดอกเดียวเขาวางสองดอกครับเขาจะล้ำคูณสองครับท่านผู้ชม ต่อไป เป็ด วางอย่างไรให้มันเหมือนครับ อ้าวประมาณนี้แหละ เปิดเอาขิงนะครับเนาะ ขิงยองบนเป็ดเดี๋ยวครับเรียงดีๆก่อน <laughs> นี่ครับ มีขิงครับ เอาใส่ไปหลายครับลำดีครับ เอาหมดเลยเอา มีต้นหอมด้วยครับโรยครับท่านผู้ชม โอ้โห มีงาขาวครับงาขาวโคั่วหอมๆครับ นี่ โอ้โห สุดยอดความน่ากินครับ อ๋อพริกน้ำส้มมาเลยครับ วางตรงไหนนี่แต่มันเนี่ยอ๋อ พริกเขียวพริกแดงครับโอ้โหท่านผู้ชมครับ อยู่เข้ามือสั่นแล้วนี่มันนี่ อ่ะก็ เสร็จเรียบร้อยครับโอ้เป็ดก็ยังเหลือนะครับนี่ นี่ครับท่านผู้ชมดูความน่ากินครับโอ้สุดยอด <laughs> นี่ครับเส้นหมี่นุ่มๆนะครับไปเดี๋ยวไปกินกันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมนี่ ดูความน่ากินน้ำข้างครับ เห็นก็มองเห็นก็ <laughs> ดูครับ ต้มเองกินเองครับวันนี้ กินนะครับเดี๋ยวเส้นจะอืดแล้วครับ <laughs> กินมัวกระทายรูปนิ่งเนาะ โอ้ เส้นมันดูดน้ำเข้าไปละ อร่อยครับแล้วกินเป็ด
ใส่ใส่ใหญ่ ก็ได้เลิกไปเลย มันอยู่ในนั้น
นี่ครับเป็ดอบน้ำผึ้ง
ที่ว่ามันแต่งที่มันแต่งที่เป็นลายเนี่ย
สุดยอด
เอาของพระอะไรนะพระโอวัชรเมธีอะ เมาหัวกับกิ่งก็มาน้ำยาปรับผ้านุ่มอันนี้เกิน
กินกับเนี่ย พริกส้มอร่อยครับ ลองกับขิงดองหน่อย นะครับ ผักหอมนะครับ มันโดนลวกไปด้วยน้ำเป็ดเนาะ
กินไม่ มันไม่มีกิน
ลำเลยครับ เดี๋ยวไปห้างกันเตือซื้อไว้ให้แพ็คเลยครับเนี่ยอร่อยดีครับรสนี้ พักครับ ถ้าแถวบ้านท่านผู้ชมผมมี <coughs> เป็ดอบน้ำผึ้งก็ ใช้เป็ดย่างก็ได้นะครับเนาะที่เป็นซับขาย อร่อยครับ โดยเฉพาะผักลำมาก
ไปหมดจอลำเนี่ย
เป็ดมันหอมครับ เห็ดหอมดอกโคตรใหญ่ครับ ชุ่มไปด้วย
เราเป็นลูกตายไปชักมันได้
น้ำมาม่ารสเป็ด หอม คนแล้วแต่แล้วครับ
มีแต่ว่ามัน
คนบนดอยเอาพริกน้ำส้มมาเพิ่มด้วยนะครับ ใส่ไปหลายๆครับพริกนี่เหมาะ หมดเลยนี่ เป็ดจะมีงาเคลือบอยู่ครับ <laughs> งาโรยอยู่ งาขาวคั่ว ขิงดอง มาม่ารสนี้เข้ากับขิงดองมาก ให้คนบนดอยไปเอา ขิงดองกับเป็ดเพิ่ม มาต่อครับท่านผู้ชม คนบนดอยไปเอาขิงดองมาเพิ่มครับ กับเป็ดครับตะกี้มันเต็มนี่ลงไปเนาะ เข้ากันดีจริงๆครับมาม่ารสนี้กินกับขิงดอง นี่นะ อร่อย ลองกินกับผักสดหรือเปล่า <laughs> ที่ประดับหน้าเนี่ย รับมาทำยังครับ นี่ครับเป็ดครับ กินกับพริกส้มลำ ที่จ่ายผักลวกผักนึ่ง มีรสเป็ดอยู่ เข้ากันดีมากครับขิงดอง เพิ่มต้นหอมเข้าไปหน่อยครับ เห็ดหอมกินกับพริกส้ม
เอาเมืองไทยไปมา
คำใหญ่ๆคำโอครับ งาก็ทำให้มันหอมครับ
กล่องมันคันก็แบบนี้ ฝาน นะ กล่องมันคันมันรักอยู่ ของเรา เดี๋ยวมันบังไป มันบัง
ดูครับท่านผู้ชม
เราก็
เป็ดโรยงาครับ คลิปนี้กินให้ดูยาวๆครับ อิ่มๆเลย
เก็บไว้ก่อน
จริงๆมีมาม่าญี่ปุ่นของป้าดาวครับผม แต่เอาตัวนี้ก่อนครับ กลัวเป็ดจะเสียเก็บไว้มานานเนาะ สุดยอด ขอเป็ดทำจิ้นครับ นี่ ขาดไปได้เลยขิงดองครับ เหงื่อตกแล้วครับตอนนี้ หมดแล้วครับ เหลือน้ำเล็กน้อยครับ หีบน้ำมดลงไปเดี๋ยวกลัว โซเดียมชูรสสูงนะ <laughs> สำหรับเมนูนี้อร่อยสุดยอดครับผม ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ช่องคนบนดอยกับตัวนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเราเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ โอ้ยกอดกัด